ห้าสองศูนย์
วันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Futures ค่ะคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฐิภา
สวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับเราเห็นว่าเช้าวันนี้นะครับทองคำปรับตัวลดลงอีกแล้วนะครับหลังจาก บี โอ เจ มีมติคงนโยบายผ่อนคลายการเงินในเชิงรุกต่อไปแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ได้ว่าสร้างความผิดหวังแก่ตลาดบ่ายวันนี้ทิศทางทองคำเป็นยังไงดีครับ
ค่ะทองคำเองนะคะเพิ่งหลุดแนวที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญลงมานะคะโดยที่แนวรับต่อไปจะอยู่ที่
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะ
อืม
ส่วนแนวต้านในรอบนี้อาจจะต้องที่แนวที่สำคัญเนี่ยก็คืออยู่ที่แนว หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญค่ะ คือล่าสุดเองนะคะเมื่อคืนนี้ เอส แอนด์ พี มีมีการปรับเพิ่มแนวโน้มความน่าเชื่อถือของสหรัฐนะคะ จาก เอ่อ จาก negative เองขึ้นมาเป็น stable นะคะอันนี้ก็เลยทำให้ตัวนักลงทุนเองอาจจะมีการคาดการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของตัว
ค่ะ
คิว อี ด้วยนะคะว่า
อืมครับ
ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการมีการหยุดด้วยเหมือนเหมือนกันนะคะ นี่ก็เลยเป็นข่าวตัวหนึ่งเหมือนกันที่กดดันทำให้ตัวราคาทองคำเองมีการปรับลดหลังจากที่เมื่อวานนี้ เอส แอนด์ พี มีการประกาศออกมา โดยที่ลงไปถึงประมาณแนว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญจุดเราก็มีการดีดตัวขึ้นมายืนเหนือบริเวณประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้ แต่ล่าสุดเองก็เพิ่งหลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลงมาค่ะ
ค่ะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยกองทุน
อืมครับ
เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เองก็กลับมาซื้อทองคำเป็นวันแรกเหมือนกันเขามองเห็นปัจจัยอะไรและตรงนี้เองมีนัยยะสำคัญต่อทิศทางราคาทองคำขนาดไหนคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่คุณนีน่าบอกคือว่าเพิ่งมีแรงซื้อกลับขึ้นมารอบแรกนะคะของตัว เอส พี ดี อาร์ เองขึ้นมาเกือบประมาณ
ค่ะ
สาม ตันได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ที่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ซึ่งสวนกับในรอบตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาที่เป็นในลักษณะของการขายอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เองเราจะเริ่มได้ยินแล้วนะคะว่าเริ่มมีการโยกย้ายตัว asset allocation เองของของตัวการลงทุนนะคะ ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเราก็ได้มีการทำทำการเปรียบเทียบระหว่างตัวราคาทองคำกับตัวตัวตลาดหุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเริ่มเห็นว่าหลายครั้งเองเนี่ยที่จะวิ่งในทิศทางที่ค่อนข้างจะสวนกันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ที่เริ่มน่าสังเกตได้เหมือนกันค่ะว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการโยกย้ายจากตัวตัวตัวตลาดหุ้นเองนะคะ
ครับ
เข้ามาลงในตัวทองคำบางส่วนด้วยเช่นกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังยังเป็นในลักษณะของการเพิ่งเพิ่งเริ่มจับตัวเลขนะคะ
อืมครับผม
แต่ยังไม่ได้เห็นเป็นชัดเจนเต็มเหมือน correlation อาจจะยังไม่ได้มากขนาดสักจุดเก้าจุดแปดค่ะ
อืม ครับบรรยากาศแบบนี้กลยุทธ์การลงทุนวันนี้ช่วงบ่ายทำยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับตัวราคาทองคำเองนะคะ เรามองว่าการย่อตัวยังมีอยู่นะคะ โดยที่แนวรับตอนนี้เองเนี่ยจะลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า จุดนี้อาจจะถือว่าเป็นจุดรับได้นะคะก็คือว่าในในแง่ของการ
ครับ
rebound ขึ้นไปค่ะ โดยที่จุด rebound เนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ที่แนวตั้งใหญ่จะอยู่ที่แนว หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญค่ะ แต่ว่าอีกตัวนึงนะคะสำหรับนักลงทุนเองที่มองว่าการย่อยังมีอยู่อาจจะเปิดสถานะ short ได้ แต่ว่าแนะนำให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าเงินบาทเอง เพราะว่าล่าสุดนะคะ วันนี้บาทเนี่ยก็อ่อนค่าขึ้นมาเกือบๆที่จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทแล้ว ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
อืม
สามสิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืมค่ะซึ่งการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วของค่าเงินบาทแบบนี้เนี่ยนะคะนักลงทุนจะต้องระมัดระวังอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนที่ลงทุนใน
ครับผม
Gold Futures ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะถือว่าต้องต้องระวังเลยนะคะในช่วงที่เป็นลักษณะของการลงทุนเนี่ยจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าตัวทองจะเป็นในลักษณะของการย่อตัวลงมานะคะแต่ว่าการที่จะเข้ามาลงทุนถ้าจะปลอดภัยอาจจะเป็นจังหวะในของการดิกตัวมากกว่าในจังหวะของการเปิด short แล้วแล้วปล่อยเอ่อแล้วกลับกลับมา cover short นะคะหรือว่าถ้านักลงทุนที่ต้องการใช้ strategy ในการเปิด short แล้วกลับมา cover short คือแนะนำว่าไม่ควรเกินหนึ่งวันนะคะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราสังเกตดูทุกๆวัน
ครับผม
ตัว ค่าเงินบาทเองเนี่ยจะอ่อนค่าเฉลี่ยวันละประมาณสิบจนถึงยี่สิบสตางค์ได้และ
อืม ครับผม
ค่ะ
แนวโน้มโดยรวมตอนนี้ของเงินบาทเองก็ยังมองว่ายังมีโอกาสในการอ่อนค่าขึ้นต่อได้นะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเองนะคะทางแบงก์ชาติเองก็ออกมาออกมาให้มุมมองเกี่ยวกับในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยโดยที่ผู้ว่าการแบงก์ชาติก็มองว่าการที่ราคาหุ้นร่วงลงมากว่า สี่สิบ จุดนะคะก็คือว่าอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยที่ที่มีการไหลออกของเงินต่างชาติเองก็เป็นไปได้ว่าในเรื่องของค่าเงินบาทยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ มาดูที่
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างดีกว่าครับ เซ็ต ห้าสิบเช้านี้ลงมาแรงหลุด
ค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบ จุดแล้วนะครับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ให้กลยุทธ์ยังไงดีครับ
ค่ะตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะคะเรามองว่าโอกาสในการย่อต่อยังมีอยู่นะคะโดยที่แนวรับต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่
ครับผม
เก้าร้อยหกสิบ และ เก้าร้อยห้าสิบ ก็สามารถเปิดสถานะ short ได้นะคะแต่ว่าการที่ย่อลงมาที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบ อาจจะต้องรีบ cover short ด้วยเช่นกันเพราะว่าเรามองว่ามีโอกาสในการดีดตัวขึ้นมาค่ะแล้วก็แต่ถ้าหลุดเนี่ยค่ะ เก้าร้อยหกสิบ แนวรับต่อไปจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ส่วนแนวต้านนะคะต้านแรกจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน จุดค่ะ
ค่ะได้ค่ะช่วงนี้สำหรับทั้งทองคำเองแล้วก็การลงทุนในหุ้นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับผม
เซ็ต ห้าสิบ Futures เนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็มีวินัยสำหรับการลงทุนเป็นอย่างมากด้วยใช่ไหมคะคุณฐิภาคะ
ใช่ค่ะถือว่าสำคัญทีเดียวค่ะแนวรับแนวต้านในช่วงนี้แนะนำนักลงทุนให้ให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะคะถ้าหลุดแต่ละแนวเนี่ยค่ะหรือว่าทะลุแต่ละแนวแนะนำเป็นจุด stop loss ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณฐิภาคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะครับ ช่วงนี้รับว่า เอส แอนด์ พี การที่เขาปรับขึ้น Credit Rating ของตัวสหรัฐมีผลกดดันทีเดียวนะครับโยงไปถึงประเด็น
ค่ะ
คิว อี ที่ช่วงนี้กดดันภาพรวมการลงทุนทั้งทองคำทั้งหุ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำช่วงนี้เนี่ยจะต้องมีวินัยสำหรับการลงทุนมากพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
ทาง วาย แอล จี นั้นมองแนวรับไว้สองระดับด้วยกันค่ะณวินาทีปัจจุบันที่หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ระดับต่อไปเฝ้าระวังที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Futures บ้านเราเนี่ยต้องย้ำกันอีกสักนิดนึงเลยนะคะว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลกระทบแล้วก็ให้น้ำหนักมากนั่นก็คือเรื่องของค่าเงินนะคะซึ่งตอนนี้ทิศทางของค่าเงินบาทนั้นก็อ่อนตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผม ค่าเงิน ครับผม
ตอนนี้ก็ใกล้ๆระดับ สามสิบเอ็ด บาทแล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้น้ำหนักแล้วก็จับตาดูดีๆเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อทิศทางราคาทองคำเวลาเราปรับกลับเข้ามาสู่ในรูปของเงินบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะล่ะนี่คือทองคำนะครับ เราไปดูของ เซ็ต Index บ้างดีกว่านะครับ ภาพรวมการลงทุนเช้าวันนี้ไม่สดใสแบบนี้มีอะไรต้องเป็นห่วงไหมมาหาคำตอบพร้อมกันผ่านทางช่วงปรับสัญญาณเทคนิคครับ
ค่ะ